วันนี้ที่จังหวัดแพร่ นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี พร้อมด้วยนางสุพร ตรีนรินทร์ เลขาธิการ กปร. และคณะอนุกรรมการ เดินทางไปยังแปลงเกี่ยวข้าวของเกษตรกร บริเวณพื้นที่รับประโยชน์โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2525 โดยกรมชลประทานได้พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆ ของแม่น้ำยม เพื่อจัดหาน้ำให้ประชาชนหมู่บ้านต่างๆ ในเขตอำเภอสองและอำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ซึ่งสำนักงาน กปร. ได้พิจารณางบประมาณประจำปี 2561 สนับสนุนแก่กรมชลประทาน เพื่อดำเนินการเปิดหัวงานในระยะแรก ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้นและทำนบ มีผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 84 คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2568 ปัจจุบันสามารถเก็บกักน้ำได้ 400,000 ลูกบาศก์เมตร และส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรในบริเวณใกล้เคียงได้บางส่วน ทั้งนี้เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถกักเก็บน้ำได้มากถึง 8,500,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนมีแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และช่วยเหลือพื้นที่ทำการเกษตรได้ถึง 7,500 ไร่ ในช่วงฤดูแล้ง 1,000 ไร่ โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ที่ถนนช่อแฮ ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จากนั้นไปยังวัดนาคูหา อำเภอเมืองแพร่ เพื่อนมัสการเจ้าอาวาสวัดนาคูหา และพระเจ้าตนหลวงกลางแปลงนา โอกาสนี้ได้รับฟังบรรยายสรุปการส่งเสริมการเกษตรจากผู้แทนศูนย์วิจัยข้าวแพร่ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในการนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชุมชนบ้านนาคูหา ซึ่งมีพื้นที่อุปโภคบริโภค 3,000 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 1,100 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ทำนา ทำไร่ ทำสวน และพื้นที่อาศัย ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดแพร่ มีการทำแปลงนาสาธิตและสวนผสมที่ปลูกพืชหลากหลายชนิด ปัจจุบันได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก